เรื่องของการกินดีอยู่ดีนะชีวิตพูนสุขผมเชื่อว่าทุกท่านก็อยากจะทราบนะครับในหลักของโหราศาสตร์จีนสี่เถี่ยวโป๊ยหยี่คำว่าเจียซิงนั้นถ้าปรากฏอยู่ในดวงชะตาของผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ยนะครับก็ถือว่าคนนั้นเนี่ยชีวิตมีความ ก็กินดีอยู่ดีพูนสุขนะครับไม่เดือดไม่ร้อนนะครับก็อันนี้ก็ต้องมีองค์ประกอบนะก็เรียกว่าเจียซิงนั้นก็เป็นหนึ่งในสิบธาตุนะครับในตำราก็เรียกว่าจับซิงนะครับจับแปลว่าสิบนะซิงแปลว่าธาตุเพราะฉะนั้นในสิบธาตุนั้นเจียซิงนั้นถือว่ามีความสำคัญต่อชีวิต วิถีของคนเราเนี่ยเป็นอย่างมากถ้าคนเราขาดเจียซิงก็คืออดปากอยากแห้งนะครับอันนี้ก็ลำบากมากก็เหมือนกับกรรมกรนะชีวิตก็ได้แต่ ทำให้ตัวเองนั้นอยู่รอดนะไปแต่คนที่มีเจียซิงก็หมายความว่าสามารถสร้างเงินทองผลประโยชน์ต่างๆให้เกิดกับตัวเองได้นะครับ ครับผมอาจารย์ธรรมสรณ์ อิสราพินิจเจ้าสำนักอี้ทงตึ๊งนะครับ วันนี้ก็อยากจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องธรรมะพยากรณ์ นะครับซึ่งผมเองก็ได้ฟังจากคลิป นะครับมาเป็นเวลานานของท่านอาจารย์หลายๆท่านนะครับแต่ก็อยากจะมาเสริมเกี่ยวกับเรื่องความรู้ทางโหราศาสตร์เนี่ยก็คิดว่าผู้ที่สนใจได้มาฟังแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าท่านก็อยากจะรู้ว่าชีวิตคนเรานั้นเนี่ยเมื่อเกิดมาเนี่ยคำว่ากินดีมีสุขเนี่ยนะครับกินดีอยู่ดีเนี่ยมันคืออะไร นะครับจริงๆแล้วธาตุชะตาของแต่ละท่านเนี่ยนะครับ คนเราเนี่ยจะกินดีมีสุขเนี่ยมันก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนอันนั้นก็เป็นคำกล่าวนะครับธรรมดาทั่วไป แต่ถ้าเราพูดถึงหลักของโหราศาสตร์แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถดูได้จากธาตุนะครับที่ปรากฏอยู่ในดวงชะตาจีนนะครับซึ่งบางคนก็เรียกว่าสี่เถี่ยวโป๊ยหยี่โป๊ยยี่สี่เถี่ยว นะครับแล้วก็ยังมีคำโบราณอีกคำหนึ่งก็เรียกว่ากึ่งเมี่ยวหวยกล้วยซึ่งแปลว่ากำเนิดหน่อรากนะครับกึ่งเมี่ยวหวยกล้วยกำเนิดหน่อรากนะครับเพราะว่าหลักของโหราศาสตร์จีนเนี่ยโดยเฉพาะที่ผมเนี่ยเอามา จัดแปลงหรือว่าเอามาปฏิวัตินะครับเรื่องของโหราศาสตร์จีนเนี่ยเราก็ใช้ความทันสมัยในยุคปัจจุบันความเปลี่ยนแปลงไป ตามระบบสุริยะจักรวาลนะครับเพราะฉะนั้นธาตุแต่ละธาตุเนี่ยมันก็เป็นธาตุที่อยู่ในธรรมชาติอย่างเช่นว่าธาตุไม้กะนะครับไม้กะเนี่ย ในความหมายของธรรมพยากรณ์เนี่ยก็หมายถึงตัวลำต้นของต้นไม้นะครับเป็นพลังธาตุหยางนะครับไม้อีกนั้นก็เป็นคนเป็นพลังธาตุไม้หยินนะครับ ไม้อิกนั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนส่วนที่งอกออกมาจากลำต้นของ ต้นไม้มีทั้งกิ่งรากใบแล้วก็ดอกผลนะครับอันนี้เราเรียกว่า ธาตุไม้อิกนะครับ ต่อมาธาตุไฟเปี้ยไฟเปี้ยเราก็จะให้สื่อความหมายถึงดวงอาทิตย์นะครับเมื่อดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นนะครับสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับตามธรรมชาติของมันนะครับ อันนี้ก็เราต้องเข้าใจให้ให้เข้าใจในเรื่องธาตุนี้ก่อนนะครับ ดวงอาทิตย์นี้สำคัญมากสำหรับมนุษย์เรานะครับ ต้นไม้ จะเป็นไม้กะไม้อีกนั้นก็เปรียบเสมือนคนที่เกิดมาเป็นเพศผู้นะครับหรือว่าจะเป็นเพศเมียก็แล้วแต่ นะครับ หญิงชายนะครับ บางคนเนี่ยก็เรียกว่า เมื่อเกิดมาแล้วนะครับ จำเป็นจะต้องมีดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะดวงอาทิตย์นะครับจะทำให้ต้นไม้นะกิ่งไม้ต่างๆออกดอกออกผลนะครับซึ่งเราจะเรียกว่าเจียซิงนะครับในตำราของโหราศาสตร์จีนเนี่ยก็จะมีคำหนึ่งเรียกว่าเจียซิง นะครับเดี๋ยวท่านที่ฟังท่านจะค่อยๆเข้าใจนะครับว่ามันคืออะไร นะครับต่อมาธาตุไฟเนี่ยธาตุไฟเต็ง ในไฟเต็งเนี่ยในหลักของธรรมะพยากรณ์เนี่ยเราจะหมายถึงธาตุที่มีอุณหภูมิความร้อนตัวอย่างเช่นร่างกายคนเรามีสามสิบเจ็ดองศาก็นั่นคือธาตุไฟเต็ง นะครับอุณหภูมิที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวโลกนะครับแต่ละที่เนี่ยก็เรียกว่าธาตุไฟเต็ง นะครับธาตุไฟเต็งเนี่ยก็ถือว่ามีผลดีแล้วก็ผลเสีย นะธาตุที่ผมจะกล่าวทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะล้วนแล้วแต่มีผลดีแล้วก็ผลเสียเพราะฉะนั้นก็ไม่มีดีมากหรือก็ดีน้อยอะไรนะมันก็ต้องมีองค์ประกอบปัจจัยของมัน นะครับต่อมาก็เรียกว่าธาตุดินธาตุดินมีสองตัวก็เรียกว่าธาตุดินบก กับดินกี้อย่างกรณีเราธาตุดินบกเนี่ยมันเปรียบเสมือนก็เรียกว่าเป็นคนธาตุดินธาตุดินเนี่ยเปรียบเสมือนเขตคลองเตยนะธาตุดินกี้อ่าแล้วแปลว่าอะไรครับดินกี้ก็คือบริเวณตลาดคลองเตยแต่ตลาดคลองเตยนั้นดินบกนั้นมันประกอบด้วยพื้นที่หลายๆส่วนใช่ไหมครับประกอบกันนะครับดินกี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองก็คือสมมุติว่าเป็นตลาดปีนังบ้างตลาดสิงคโปร์บ้างตลาดคลองเตยตลาดสดเอออย่างนี้เราก็เวลาเราจะวิเคราะห์ดวงเราก็จะดูว่าไอ้พื้นที่เฉพาะเจาะจงเนี่ยก็เป็นดินกี้ซึ่งอยู่ในพื้นที่รวมของดินบกนะครับ ต่อมาก็เรียกว่าทองแก่ทองแก่เนี่ยนะครับก็เป็นพลังหยางทองสิงก็เป็นพลังจิต นะครับในธาตุเนี่ยทั้งสิบเนี่ยนะครับทองแก่นั้นเนี่ยเราเปรียบเสมือนการเคลื่อนไหว เพราะว่าทองแกนั้นเปรียบเสมือนธาตุลมนะธาตุลมก็จะมีการเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นชีวิตคนเราเนี่ยเวลาเราจะดูบุคลิกของคนเนี่ยก็ดูจากการเคลื่อนไหว เพราะคนที่เคลื่อนไหวเนี่ยเราก็จะดูถึงโหงวเฮ้ง โหงวเฮ้งก็คือการลักษณะของธาตุทั้งห้านะประกอบกับการเคลื่อนไหว พอเราในคนจีนเนี่ย นักพยากรณ์ก็จะดูการเคลื่อนไหวของบุคคลหนึ่ง เวลาเดินเวลานั่งนะครับ เขาก็จะรู้ได้นะครับว่า บุคคลคนนั้นเนี่ยจะมีนิสัยอย่างไร นะครับ เป็นคนที่ชอบขยับตัวไปบ้างอย่างนี้แปลว่าอะไรนะครับ ก็สามารถดูได้จากการเคลื่อนไหวเราเรียกว่า ธาตุทองแก่เป็นตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่เรียกว่าแสดงออกนะครับ เพราะร่างกายพอเราจะพูดอะไรนะครับวาจาเป็นยังไงก็คือธาตุทองแกนั่นเอง น้ำกุยนั่นก็คือเป็นคำพูด ทองแกงเกิดน้ำกุยนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเวลาพูดจาอะไรต่างๆ จะดีร้ายอย่างไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ต่อมาไปธาตุทองสิงทองสิงนี่ถือว่าเป็นผ้าทองพลังหยินนะครับ ทองสิงเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนในตามคำพระเนี่ยนะครับ ก็เปรียบเสมือนเป็นธาตุที่มีการอ่อนไหวอ่อนโยนมากนะครับ แปรเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย อย่างกรณีเนี่ยนะครับทองสิงเนี่ยถ้าอยู่ในพื้นที่ร้อนนะครับ ก็จะกลายเป็นไอนะครับธาตุทองตัวนี้จะกลายเป็นไอ หรือว่าบางทีเรียกว่าเงินทองนะครับ ถ้าอยู่ในพื้นที่ร้อนก็เรียกว่า มีทองสิงและเกิดในชิงบีอย่างเงี้ยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่นะครับเงินทองที่ได้มาก็จะ อันตรธานหายไปโดยเร็วนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าธาตุทองสิงทองสิงเนี่ยนะครับ เราจะดูถึงจิตใจของคนเรา เพราะทองสิงข้างในอยู่ในจิตใจเป็นอย่างไร ก็จะแสดงออกด้วยทองแก่ เพราะทองสิงกับทองแก่ ทองแก่พลังหยาง ทองสิงนั้นเป็นพลังจิต เราก็จะรู้ได้ทันทีว่าจิตใจคนคนนี้เขามีความคิดอ่านอย่างไร นะครับ เอาไว้จะอธิบายต่อนะครับ ต่อมาน้ำยิ้มน้ำกุ่ยสองตัว ถ้าน้ำยิ้มเนี่ยนะครับ เราบางท่านเนี่ยอาจจะมีความหมายเป็นอีกลักษณะหนึ่งแต่ใน ส่วนของผมเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยถือว่าอันนี้เป็นความรู้เสริมละกัน น้ำยิ้มมีสภาพเป็นน้ำที่ไหลนะครับ จากที่สูงลงที่ต่ำนะครับ อยู่บนพื้นผิวที่เราสามารถเห็นได้นะครับ น้ำยิ้มเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนน้ำที่แม่น้ำลำธารที่มันไหลลงมานะครับ การไหลลงมาของน้ำยิ้มเนี่ยนะครับ มันก็จะพาเอาก็เรียกอะไร พวกแร่ธาตุต่างๆแต่ละที่นะครับ แล้วก็ผ่านภูมิอากาศผ่านพื้นที่สูงต่ำผืนดินต่างๆนะครับ เราเลยจัดน้ำยิ้มตัวนี้ธาตุน้ำเป็นปัญญา เราถือว่าประสบการณ์ก็เรียกประสบการณ์ความรู้นะครับ ความรู้น้ำยิ้มเนี่ยผ่านมาที่ต่างๆ ก็จะนำเอาความรู้ต่างๆที่เคย อยู่เชียงใหม่เป็นยังไงลำปางเป็นยังไง นะครับหรือว่ามาอยู่อยุธยาจะเป็นยังไงอันนี้ก็แสดงถึงบุคคลคนนั้นเนี่ยถ้าน้ำยิ้มเขาเนี่ยเขามีประสบการณ์เนี่ยในภูมิภาค นะภูมิภาคไหนนะครับเราก็จะรู้เลยอ๋อเขามีความชำนาญทางภาคเหนือนะครับเหนือตอนตอนใต้หรือว่าจะเป็นภาคกลางนะครับอันนี้เราก็ดูได้จากราศีดินซึ่งเราก็ทำการศึกษากันต่อไปนะเพื่อเราจะได้รู้นะครับบุคคลคนนี้ไม่ได้มาหาเราแต่เขามีดวงชะตามาหาได้พบเห็นเราก็รู้เลยว่าคนคนนี้เนี่ยมีประสบการณ์อย่างไรบ้างต่อมาน้ำกุ๋ยนั้นเนี่ยก็เรียกว่าน้ำกุ๋ยเป็นน้ำพื้นของความรู้ความหมายก็คือตั้งแต่เกิดมามีก็เรียกว่าน้ำกุ๋ยเป็นวิญญาณนะเป็นวิญญาณธาตุน้ำกุ๋ยเนี่ยก็เรียกว่าคนเราเกิดมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาน้ำกุ๋ยนั้นเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นที่ปกป้องดูแลนะครับของคุณพ่อคุณแม่นะครับก็เรียกว่าอยู่ในครรภ์นั้นเนี่ยเราก็จะสามารถอบรมนะครับบ่มนิสัยทำให้เด็กคนนี้เนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยวิทยาศาสตร์เขารองรับนะว่าคนที่อยู่ในครรภ์เนี่ยสามารถที่จะ อบรมจากบิดามารดาหรือได้รับการได้รับฟังเรียนรู้ได้นะครับเพราะฉะนั้นน้ำกุ๋ยเนี่ยก็เป็นธาตุแห่งดวงวิญญาณนะครับน้ำนี้น้ำกุ๋ยนี้อยู่ในเนื้อดินนะครับหรืออยู่ในเนื้อของวัสดุต่างๆถ้าอยู่ในเนื้อวัสดุต่างๆนะครับก็จะมีอายุนะครับจะมีอายุยืนอย่างเช่น เสาต้นหนึ่งคอนกรีตนะครับถ้ามีความชื้นน้ำกุ๋ยอยู่เสาต้นนั้นก็จะคงรูปของมันแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันแตกร้าวแสดงว่าน้ำกุ๋ยนั้นมันออกจากตัวเสาแล้วนะครับก็อันนี้เราก็สังเกตนะครับความหมายของผมก็คือว่าคนเราเนี่ยมีจิตวิญญาณหรือเปล่าเวลาเราคุยเนี่ยบางคนเนี่ยเรารู้เลยว่าใจไม้ไส้ละกรรมใจไม้ไส้ละกรรมก็หมายถึงไม้ที่มันขาดน้ำนะครับแกนกลางเนี่ยมันไม่มีน้ำอยู่แล้วมันจะออกสีดำนะครับใจไม้ไส้ละกรรม เราก็จะรู้เลยว่าคนคนนี้ไม่มีน้ำใจหรอกเวลาเขาพูดนะหรือว่าคนที่เกิดในเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาคนนี้เขาจะขาดน้ำกุย โดยพื้นฐานความหมายก็คือไม่มีน้ำใจ นะครับคำว่าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับมนุษย์เรามนุษย์เราเปรียบเสมือนต้นไม้ไม้กะกับไม้อิกนะครับน้ำกุยนั้นเนี่ยถือว่าเป็นวิญญาณหรือว่าเป็นความรู้อย่างพ่อแม่สอนนะครับออยู่ในพื้นที่ที่ดีก็เรียกว่าน้ำกุยนั้นก็มาซึมแทรกอยู่ใน ไม่กัดไม่อีกแสดงว่าบุคคลคนนี้เกิดในพื้นที่นี้พ่อแม่สั่งสอนอบรมดีนะครับเป็นมนุษย์ที่เรียกว่าเป็นพันธุ์มนุษย์ที่มีความสมบูรณ์นะครับและยิ่งไปเกิดอยู่ในฤดูกาลใบไม้ผลิอย่างเช่นเดือนกุมภามีนาแล้วเนี่ยนะครับถ้ามีสองราศีเนี่ยเกิดในเดือนกุมภามีนาแล้วนะครับมีน้ำขุยก็ถือว่าได้รับการอบรมสั่งสอนมาด้วยดีนะครับเป็นคนที่มีคุณธรรม อยู่ในใจเพราะว่าในเดือนนั้นเนี่ยนะครับธาตุน้ำขุยเนี่ยก็ถืออยู่ในต้นไม้นะครับถูกซึมแทรกมาแต่เกิดอ่าเพราะฉะนั้นในหลักของธรรมพยากรณ์เราจะถือไม้กะไม้อีกเนี่ยเปรียบเสมือนเหมือนที่เกิดมา สิ่งต่างๆของแต่ละคนนั้นเนี่ยมีชะตาชีวิตเราก็จะต้องเอาคำว่าไม้เนี่ยก็คือไม้กะกับไม้อีกเนี่ยเป็นตัวตั้งในการวิเคราะห์นะครับแล้วเราก็ถึงจะทราบดีถึงว่าดวงชะตาดวงนั้นเนี่ยนะครับเกิดมามีลักษณะ อย่างเช่นเกิดอยู่ในพื้นที่เอียงเบ้าซิงก็คือเดือนกุมภามีนาเมษาหรือว่าเกิดอยู่ในเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาฤดูร้อนนะครับจิตใจที่ร้อนนะครับเป็นคนที่เรียกว่า จะเป็นคนที่เรียกว่าใจร้อนเราก็จะรู้เลยนิสัยจะเป็นยังไงหรือไปเกิดอยู่ในสิงหากันยาตุลาคนเหล่านี้เนี่ยก็เรียกว่ามีบุคลิกต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะปราดเปรื่องว่องไวสติปัญญาดีว่องไวนะครับก็เรียกว่าทำผู้คนนะครับต่อมาก็คือไหจื้อทิวไหจื้อทิวเนี่ยเป็นท่านก็เรียกว่าเดือนพฤศจิก ธันวามกรานะครับสามเดือนนี้เป็นฤดูหนาวซึ่งความหมายก็คือว่ามีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์คนที่เกิดมาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับคือเรียกว่าธาตุสมบูรณ์เนี่ยเป็นคนที่มากด้วยปัญญาส่วนปัญญานั้นจะนำเอามา เป็นประโยชน์กับตัวเองนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตานะครับ บางคนเนี่ยเกิดฤดูหนาวก็จริงนะครับแต่บางคนเนี่ยนะครับก็เรียกว่าธาตุน้ำสมบูรณ์น้ำมากจนกระทั่งก็เรียกว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดรู้ไปหมดรู้ทุกอย่างนะครับทุกอย่างที่ขวางหน้ารู้รู้อะไรก็รู้แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะน้ำจะไปเกิดไม้เนี่ยคำว่าไม้เนี่ยก็คือต้นไม้ที่จะไปปลูกอยู่ในตำแหน่งที่มีน้ำมากๆเนี่ยมันก็ปลูกยากนะครับปลูกไม่ขึ้นแล้วก็ออกดอกผลก็ไม่ได้ใบก็ ไม่สามารถจะผลิดอกนะครับเราสังเกตว่าหน้าหนาวฤดูหนาวเนี่ยหรือว่าพื้นที่หนาวเย็นเนี่ยนะฮะอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเห็นแต่ซากุระใช่ไหมมีแต่ดอกหรือว่าถ้าไปอยู่ในจีนเราก็จะเห็นแต่ ก็เรียกว่าดอกเหมยนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละที่เนี่ยแต่ละทางเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าลักษณะนะฮะเหมือนกับคนที่เกิดเนี่ยเอ่อก็เรียกว่าต้นสนนะเราเปรียบคนเหมือนต้นสนเนี่ยแสดงว่าเขาเองนั้นเนี่ยมีลักษณะที่เป็นใบลูกนะฮะใบลูกก็คือเป็นเป็นเส้นนะฮะมันไม่ใช่เป็นใบเพราะใบเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเพราะมันจะต้องมาเจอกับหิมะมันก็ไม่สามารถที่จะรองรับหิมะได้นะเพราะฉะนั้นต้นสนเนี่ยมันก็จะมีลักษณะขึ้นนะครับในพื้นที่หนาวเย็นนะครับแล้วก็ตัวผิวของมันเนี่ยใบของมันเนี่ยเราสังเกตว่ามันจะมีความหนาแล้วก็มันๆอันนั้นก็เรียกว่าความเย็นหรือหิมะต่างๆก็ไม่สามารถเกาะตัวมันนะครับก็เรียกว่าลู่ลงมานะครับเพราะคนเป็นต้นสนเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นต้นไม้ที่เกิดอยู่ในฤดูใบไม้ผลิก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะครับคนที่เกิดกุมภาพันธ์มีนาคมนะครับหรือว่าเป็นผู้ซึ่งมีความก็เรียกว่าเจริญ งอกงามแล้วโดยเฉพาะคนที่เกิดอยู่ในสองเดือนนี้และมีธาตุไฟไม่ว่าจะเป็นไฟเปี้ยหรือไฟเต็งไฟเปี้ยก็คือเห็นดวงอาทิตย์ไฟเต็งก็คือมีอุณหภูมิความร้อนต้นไม้นั้นเนี่ยเมื่ออยู่ในฤดูกาลใบไม้ผลิเนี่ยย่อมจะมีความเจริญงอกงามก็หมายความว่าบุคคลนั้นเนี่ยจะเจริญด้วยปัญญานะครับไม้เกิดไฟ การที่มีไม้เกิดไฟเนี่ยก็จะเห็นเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะครับมุมมองอะไรต่างๆเพราะมีไฟเปี้ยนั้นเป็นแสงสว่างมีไฟเต็งเนี่ยเป็นตัวสร้างให้อุณหภูมิที่สามารถมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายได้ เพราะเราก็จะสามารถรู้ได้เลยนะดวงชะตาของใครที่มีเปี้ยมีเต็งนะครับแล้วก็เกิดอยู่ในฤดูใบไม้ผลิเช่นนี้เนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยว่าบุคคลนั้นเนี่ยเกิดมาสุขสบายนะครับแล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะครับคำว่ากว้างไกลกว้างไกลเนี่ยมาจากไหนคือคำว่าดวงอาทิตย์เนี่ยส่องไปทั่วปฐพีส่องส่องไปทั่วล่าแล้วก็ตัวไม้เนี่ยในฤดูใบไม้ผลิเนี่ยในเดือนกุมภาเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับต้นไม้ใหญ่ก็คืออะไรครับมันก็จะเป็นลักษณะต้นไม้ที่สูงความสูงที่ทำให้มองได้ไกลนะครับและความสว่างจากดวงอาทิตย์หนึ่งก็สามารถทำให้ คนที่ เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมองอะไรต่างๆเนี่ยได้เรียกว่าได้ชัดเจนกว่าคนมองอะไรต่างๆได้มากกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคุณเศรษฐาเนี่ยน่าจะเกิดอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์หรือเปล่าถ้าเป็นกุมภาพันธ์ก็หมายความว่าคุณเศรษฐานั้นเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้จากดวงชะตาเนี่ยตั้งแต่ปีเกิดเดือนเกิดวันเกิดแล้วก็ยามเกิดนะครับ ตลอดจนว่าวัยจรวัยจรเนี่ยก็จะเป็นตัวแปรเปลี่ยนของธาตุชะตาเนี่ยก็เรียกว่าดิถีก็คือธาตุที่อยู่ในวันเกิดนะครับทำให้เรารู้ว่าสถานะเนี่ยความพร้อมของเขาเนี่ยสามารถเนี่ยจะปฏิบัติงานหรือว่าทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้สำเร็จหรือว่าล้มเหลวนะครับเห็นไหมครับว่าโหราศาสตร์จีนนั้นเนี่ยผมแปลงเอามาเป็นหลักธรรมะพยากรณ์แล้วท่านอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังจากที่ไหนมาก่อนจากตำราเล่มไหนมาก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องการค้นพบแล้วก็การเรียนรู้จากหลักธรรมนะครับก็โชคดีที่ตัวผมเนี่ยนะครับได้ เรียกว่าคลุกคลีอยู่กับเรื่องของธรรมะแล้วก็ฟังอย่างหลากหลายทำให้เราเนี่ยได้มองเห็นได้เข้าใจเมื่อนำมาประกอบแล้วเนี่ยในหลักของธรรมชาติแล้วนะตำราสี่เถี่ยวโป๊ยหยี่หรือโป๊ยหยี่สี่เถี่ยวหรือสี่เถี่ยวโป๊ยหยี่ก็ตามนะครับก็ได้เข้ากับหลักของธรรมะ ด้วยดีนะครับแล้วถ้าหากเรานำพระธรรมเนี่ยเอามาใช้นะครับเอามาประกอบหรือว่าสามารถแทนค่าได้เนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าความต้องการนั้นของคนแต่ละคนนะมันคือความต้องการอยากได้แค่มีหรือเป็นความต้องการที่เราเรียกว่าฉันทะ นะครับคำว่าฉันทะตามหลักธรรมนั้นเนี่ยก็จะว่าอย่างมีเหตุมีผลนะครับแล้วก็ไม่ใช่ลมลมแรงๆอยากไปหมดนะครับแต่ฉันทะนั้นนะมีความวิริยะหมายถึงความตั้งใจจริงที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดตามที่ตัวเองนั้นเนี่ยปรารถนาหรืออยากทำนะในสิ่งที่ถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็ความเป็นมงคล เพราะคำว่าเจียซิงเนี่ยเวลาในในหลักของก็เรียกว่าจับจับซิงจับก็คือสิบซิงเนี่ยก็คือตัวธาตุเนี่ยสิบธาตุเนี่ยในความหมายเนี่ยนะครับตามหลักของสี่เถี่ยวโป๊ยหยี่นะฮะก็อย่างหนึ่งแต่ผมเองนั้นเนี่ย ผมเองก็ใช้หลักของธรรมะเข้ามาก็เรียกว่าธรรมะพยากรณ์ใช้หลักธรรมะเนี่ยแทนค่าตัวธาตุต่างๆในการเรียกคำว่าเจียซิงเพราะคำว่าเจียซิงเนี่ยเหมือนกับเราจะปลูกผลต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยคือการเจริญเติบโตของกิ่งรากใบ นะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเจริญออกดอกออกผลคำว่าออกดอกออกผลตัวนี้เราเรียกว่าเจียซิงนะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้จะต้องเจอแสงอาทิตย์ก็คือไฟเปี้ยเราเรียกว่าเจียซิงดวงชะตาไหนที่เกิดเป็นธาตุไม่กะแล้วก็มีธาตุไฟเปี้ยนะฮะเราเรียกว่าบุคคลนั้นเนี่ยคือมีเจ มีเจียซิง ก็เรียกว่าชีวิตมีความสมบูรณ์พูนสุขนะครับ รู้จักการทำมาหากินแต่ถ้าเราบอกว่าต้นไม้นะครับ มีแต่เสียกัว ความหมายอีกตัวหนึ่งเป็นพลังหินเราเรียกว่าเสียงกัวเออต้นไม้พบแต่พลังงานความร้อนต้นไม้ก็ไม่มีดอกผลก็ได้แต่เติบโตหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ไม่สามารถให้พกพกผลนะประโยชน์ต่างๆนำมาประกอบได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คงจะไม่จบนะครับก็อยากจะเป็น อี พี สองนะครับผมเองนั้นก็จะอธิบายให้มันครบธาตุทั้งสิบเนี่ยเพื่อทุกท่านเนี่ยติดตามอันนี้เนี่ยวันนี้เราก็ได้แค่ธาตุไม่กัดนะครับเราดูดวงอาทิตย์นั้นไฟเปี้ยนั้นเป็นเจียสิงนะครับแล้วก็ต่อไปเราก็จะมาดูธาตุที่ดวงตัวต่อไปก็อยากให้ท่านลองติดตามแล้วก็ศึกษาตามไปด้วยนะครับ